ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เกือบครบทีมเจอเก้นคล็อปเล็งปล่อยแข้ง10รายก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ สื่อต่างประเทศรายงานว่าเจอเก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลสโมสรเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลล่าสุดเตรียมที่จะเคลียร์สต็อกผู้เล่นโดยคาดว่าจะมีการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมมากถึง10รายด้วยกัน มีทั้งปล่อยยืมและขายขาดเพื่อลดขนาดทีมให้มีความสมดุลมากขึ้น ก่อนหน้านี้ทัพหงส์แดงเพิ่งจะปล่อยตัวอาดัมลาลาน่าเดยันลอฟเลนและนาธาเนียลคลายพ้นทีมไปหมาดๆและมีแข้งหน้าใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคอตาซิมิการ์ดแบ็กซ้ายที่ย้ายมาจากโอลิมเปียกอส ล่าสุดรายงานจาก Goal.com สื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาระบุว่าเจอเก้นคล็อปเตรียมที่จะปล่อยแข้งออกจากทีมถึง10รายเพื่อลดขนาดทีมก่อนที่ฤดูกาล 2020-2021 จะเปิดฉากขึ้น โดยที่ผู้เล่นอย่างมาโก้กรูยิตแฮร์รี่วิลสันและลอริสคาริอุสที่เพิ่งจะถูกปล่อยยืมในฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะถูกปักป้ายขายขาดออกจากทีมในตอนนี้ ขณะที่บรรดาผู้เล่นดาวรุ่งอย่างนาธาเนียลฟิลิปเชวี่โอโจยัสเซอร์ลาลูซี่เบนวูดเบิร์นไตโวอโวนิยีและคามิลกาบาล่าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปหรือไม่ก็ขายขาดหากมีสโมสรไหนสนใจพวกเขา ส่วนผู้เล่นอีกรายอย่างเรียนบิลสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งของสโมสรที่เจอเก้นคล็อปได้ให้โอกาสลงสนามในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรียและเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยจะถูกประเมินและตัดสินใจว่าเจ้าตัวจะถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งในฤดูกาลหน้าหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ทางเจ้าหนูบิลสเตอร์นั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขานั้นอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่ถ้าหากสโมสรตัดสินใจปล่อยยืมตัวเขาก็ไม่ได้ติดขัดเช่นกัน สื่อเผยบาร์เซโลนาสุดมั่นใจ ดึงตัวไวนาดุมขึ้นยานแม่ได้สำเร็จแน่นอน เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถดึงตัวจอร์จินิโยไวนาดุมให้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน ก่อนที่จะถึงเส้นตายของตลาดซื้อขายนักเตะในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ ทีมอาซากูน่าได้วางตัวมิดฟิลด์ชาวดัตช์เอาไว้ให้เป็นเป้าหมายสูงสุดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับไวนาดุมห้องเครื่องทีมชาติฮอลแลนด์นั้นมีโอกาสที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ได้หลังจากที่เจ้าตัวอยู่ในช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญากับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์แล้ว ส่วนทางด้านทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะเคลื่อนไหวเล็กน้อยในการขยายสัญญาและพร้อมที่จะเปิดโอกาสในการรับฟังข้อเสนอของไวนาดุมด้วย โดยทางทีมหงส์แดงนั้นอาจจะลังเลที่จะต้องยอมเสียดาวเตะชาวดัตช์วัย 29 ปีไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า และทางโรนัลด์คูมันกุนซือใหม่ป้ายแดงของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเองก็มุ่งมั่นที่จะคว้าผู้เล่นที่เขารู้จักเป็นอย่างดีมาจากทีมของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่กุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาเคยทำงานร่วมกับไวนาดุมในช่วงระหว่างที่เจ้าตัวคุมทีมชาติฮอลแลนด์ก่อนหน้านี้ โดยทางคูมันเองก็ได้สอบถามไปยังบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาในการที่จะคว้าลายเซ็นของมิดฟิลด์รายนี้มาครองหลังจากที่กำลังมองหาแนวทางในการเสริมทัพที่คัมป์นู ก่อนที่ฤดูกาล 2020-2021 จะเริ่มต้นขึ้น เจมี่ เรดแนปมั่นใจ หากหงส์ได้ติอาโก้จะสามารถยกระดับแผงมิดฟิลด์ได้ เจมี่ เรดแนปอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมั่นใจว่าติอาโก้ อัลกันตาล่ามิดฟิลด์ของไบเยิร์นมิวนิกนั้น จะเข้ามาช่วยยกระดับแผงกองกลางในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอน หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีข่าวอย่างหนักกับกองกลางทีมชาติสเปนหลังจากที่นักเตะแจ้งทางสโมสรว่าต้องการจะย้ายออกจากทีมเสือใต้ซึ่งทางเจมี่ เรดแนปอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลมั่นใจว่า ติอาโก้นั้นจะเข้ามาเพิ่มทีเด็ดในแดนกลางของทีมเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างแน่นอน บ่อยครั้งที่เรามักจะพูดกันว่ากองกลางของลิเวอร์พูลนั้นเจ๋งแค่ไหนพวกเขาทำงานกันอย่างหนัก แต่บางครั้งพวกเขาก็อาจจะขาดความเฉียบขาดและคุณภาพไปบ้าง เจมี่ เรดแนปกล่าวกับ Sky Sports ติอาโก้นั้นสามารถเข้ามาและทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีบางอย่างที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เขาคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกเขาคือผู้บัญชาการอย่างแท้จริงและเล่นในจังหวะของตัวเอง บางครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเจอกับเกมที่ยากลำบากในพรีเมียร์ลีกคุณไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยการวิ่งไปเป็นร้อยไมล์ได้ตลอดเวลาคุณจะต้องมีกลยุทธ์บ้างและมีใครสักคนในการทำสิ่งที่แตกต่างออกไป เมื่อก่อนลิเวอร์พูลมีกองกลางอย่างลอนนี่วีแลนและเยลโมบี้ที่คอยดึงจังหวะเกมให้ช้าและเล่นในจังหวะที่เหมาะกับพวกเขา ติอาโก้เองสามารถที่จะทำแบบนั้นให้กับลิเวอร์พูลได้ เราได้เห็นเขาแล้วในเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมได้เล่นบอลในหลายจังหวะและทำให้เกมของไบเยิร์นมิวนิกนั้นดูง่ายไปเลย เจมี่ เรดแนปอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ลิเวอร์พูลงานเข้าซิมิกาติดเชื้อโควิด -19 อดช่วยทีมเจอลีดยูไนเต็ด หงส์แดงลิเวอร์พูลเจอข่าวเขย่าขวัญก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ เพราะล่าสุดคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายป้ายแดงเลือดกรีซนั้นถูกตรวจพบเชื้อโควิด -19 คอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายคนใหม่ชาวกรีซของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ออกมาเป็นบวกระหว่างการเก็บตัวกับทีมชาติกรีซตามรายงานจากสปอร์ต 24 สื่อชื่อดังของประเทศกรีซ ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าซิมิกาสนั้นได้ออกจากแคมป์เก็บตัวทีมชาติกรีซเนื่องจากเจ้าตัวรู้สึกไม่สบาย และล่าสุดสื่ออย่างสปอร์ต 24 ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และเตรียมที่จะเข้ารับการกักตัวเป็นเวลานาน 2 สัปดาห์ ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าตัวจะหมดสิทธิ์ช่วยทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล 2020-2021 ที่ลิเวอร์พูลมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์พบกับทีมน้องใหม่อย่างลีดยูไนเต็ด โดยจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้ สำหรับคอสตาซิมิกาสนั้นเพิ่งจะย้ายมาจากโอลิมเปียกอสด้วยค่าตัว 11.75 ล้านปอนด์เมื่อวันเสาร์ที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา และเจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรียกับลิเวอร์พูลไปแล้วก่อนหน้านี้ ไม่ปล่อยยืมตัวแล้วลิเวอร์พูลลั่นพร้อมขายขาดปีกดาวรุ่ง 20 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อชื่อดังจากเมืองเมอร์ซีไซด์ระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดต้องการเงินค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันปีกดาวรุ่งของทีมที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์โดยจะไม่มีการปล่อยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในซัมเมอร์นี้แล้ว แฮร์รี่วิลสันสตาร์วัย 23 ปีเคยถูกดาร์บี้เคาน์ตี้และ AFC บอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานมาแล้วใน 2 ฤดูกาลหลังสุด ซึ่งทางหงส์แดงได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้วว่าในช่วงซัมเมอร์นี้จะไม่มีการปล่อยให้กับสโมสรอื่นยืมตัวอีกต่อไป เนื่องจากพวกเขาต้องการเงินก้อนเพื่อใช้ในการรักษาสถานภาพทางการเงินของสโมสร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางด้านบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลนั้นยืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายขาดแฮร์รี่วิลสันให้กับทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นจำนวน 20 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ แต่ถ้าหากไม่มีทีมใดให้ความสนใจหรือไม่สามารถจะทุ่มเงินตามที่ลิเวอร์พูลต้องการได้ พวกเขาก็พร้อมที่จะเก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานต่อในฤดูกาลหน้า โดยตามรายงานข่าวล่าสุดนั้น มีรายงานออกมาว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ด ลีดยูไนเต็ด และเซาท์แฮมป์ตันกำลังให้ความสนใจนักเตะดาวรุ่งของหงส์แดงรายนี้ แต่พวกเขาเพียงแค่ต้องการยืมตัวไปใช้งานเท่านั้น เพราะยังคงไม่เชื่อมั่นว่าตัวนักเตะจะมีฝีเท้าคุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆ โดยสำหรับแฮร์รี่วิลสันนั้น เจ้าตัวมีทีเด็ดในเรื่องของการยิงไกล รวมถึงการยิงฟรีคิกที่เฉียบคม โดยเจ้าตัวได้แสดงผลงานนี้ให้เป็นที่ประจักษ์แล้วก่อนหน้านี้ ในการลงเล่นให้กับบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลก่อน แล้วแฟนลิเวอร์พูลอยากจะเก็บแฮร์รี่วิลสันเอาไว้กับทีมของเราต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า หรือว่าควรจะขายเขาออกจากทีมไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ